6 กิจกรรมเดือนแห่งวันไลออนเดย์สโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ กิจกรรมที่ 1 วันไลออนเดย์สากลบริการแจกถุงยังชีพร่วมกับ 12 สโมสรไลออน ที่ศูนย์เยาวชนจตุจักรกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นศูนย์พักคอยกึ่งโรงพยาบาลสนามเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 กิจกรรมที่ 2 มอบถุงยังชีพกับชุมชนบางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีจำนวน 30 ชุด โดยมีผู้ช่วยสจ.เขตนนทบุรีมาร่วมงานเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมพุทธศักราช 2564
เป็นต้นไปณ อบต.บางรักน้อยจังหวัดนนทบุรีทางสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพนำโดยท่านนายกสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพไลออนสมชายโรจนะพรทิพย์ไลออนพัฒนันกีรกะจินดานายกผ่านพ้น และก็ยังมีไลออนกนิกาอารีสมานวิชุรตาเลขาธิการสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพนอกจากนั้นก็ยังมีอีก2สโมสรเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือสโมสรไลออนจอมทองนำโดยไลออนฐานิตพานิชปรีดากุลและสโมสรไลออนพระนั่งเกล้านำโดยไลออนสพัชนันมุกจินดาภาเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้น ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่าวันไลออนเดย์
กิจกรรมที่ 3 เราได้ร่วมกับสโมสรสมุทรสงครามมอบเครื่องถ่ายเอกสารคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์หน้ากากอนามัยและน้ำดื่มให้กับโรงเรียนสอนภาษาจีนกงหลี่เจี้ยนหมินตำบลแม่กลอง 30 จังหวัดสมุทรสงครามเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมพุทธศักราช 2564
ตลอดจนหน้ากากอนามัยให้กับโรงเรียนกงหลี่เจี้ยนหมินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนนี้จะเน้นการสอนภาษาจีนเป็นหลักรับตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงประถมศึกษาที่ 6 ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นพิธีการมอบนะครับท่านผู้ชมหลังพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนจบสิ้นลงท่านประธานกรรมการโรงเรียนกงหลีเจี้ยนหมินก็ได้
สวัสดีครับ
ขึ้นกล่าวขอบคุณ
ท่าน รองผู้ว่าการภาค ท่านนายกสโมสร และก็นายกสโมสรวังจันทร์และก็ท่านนายก สโมสร สโมสรครามและสมาชิก ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้
กิจกรรมที่ 4 แจกถุงยังชีพให้กับผู้เข้ารักษาโรคเอดส์ณโรงพยาบาลลำลูกกาคลอง 11 จังหวัดปทุมธานีจำนวน 70 ชุด รวมถึงผู้ป่วยนอกกำลังรักษาตัวในโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ไลออนวังจันทร์กรุงเทพได้จัดกิจกรรมตอบแทนสังคมโดยได้จัดถุงยังชีพจำนวน 70 ชุดในนั้นก็มีข้าวสารอาหารแห้ง ประเภทมาม่าปลากระป๋องเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดจนยารักษาโรค
นี่แหละครับก็มอบให้ผู้ป่วยโรคเอดส์และผู้ป่วยติดเตียง
กิจกรรมที่ 5 แจกถุงยังชีพร่วมกับเพื่อนสมาชิกสโมสรไลออนที่ชุมชนวัดสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน 200 ชุด โดยมีท่านผู้ว่าการไลออนภาค 310D ไลออนว่าที่ร้อยตรีธนกรเจียงหงู และคณะกรรมการภาคมาร่วมงานในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2564
โดย นี่แหละครับไลออนพัฒนันกีรกะจินดา นายกผ่านพ้นแห่งสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ ก็ได้ลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพให้กับพื้นที่นะครับ ให้กับเจ้าตัวเลยนะครับ ตอนนี้ลงพื้นที่นี่ก้าวขึ้นไปแล้วนะครับ มอบถุงยังชีพให้เห็นกันจะ
หวยยังตัวหวย
หนึ่ง หนึ่ง
พื้นที่ที่ทุกคนเห็นในภาพนี้ก็เป็นชุมชนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม นั่นก็คือชุมชนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
กิจกรรมที่ 6 ซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายแห่งเดือนตุลาคม เดือนแห่งวันไลออนเดย์เราได้ไปแจกถุงยังชีพร่วมกับสมาชิกไลออน ที่ชุมชนบนเขาใหญ่เชียงใต้ จังหวัดนครราชสีมาจำนวน 100 ชุด เมื่อวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นายกสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ พร้อมด้วยไลออนพัฒนันกีรกะจินดา นายกผ่านพ้น และไลออนกนิกาอารีสมาน วิชุลตา เลขาธิการสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ พร้อมด้วยไลออนธีรพงศักดิ์สังคทิพย์ฝ่ายสิ่งแวดล้อม และยังได้ร่วมกับสโมสรไลออนพระนั่งเกล้าสโมสรสวัสดีกรุงเทพ ชาวบ้านก็ได้มารับสิ่งของด้วยความดีอกดีใจ กิจกรรมแจกถุงยังชีพจำนวน 400 ชุด รวมถึงอุปกรณ์การศึกษาเยาวชนที่ได้ส่งมอบให้กับผู้รับมอบตามวัตถุประสงค์เสร็จเรียบร้อย ในนามของสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ เราขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกไลออนสโมสรที่ให้ความร่วมมือจนภารกิจที่ตั้งไว้จบทุกประการ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงโปรดให้คุ้มครองให้ทุกๆท่านปลอดภัยจากโรคทั้งปวงเถิด